สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับกบสายป่าพาพี่น้องมาทำบุญอยู่ที่ วัดเทวีวรญาติครับผมตำบลบ้านเดืออำเภอทวจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกครับเพิ่นได้ทำการบวชซี่พราหมณ์ครับ นี่คือบริเวณซุ้มทางเข้าหน้าวัดครับเอ้ยสวยงามอลังการครับพี่น้องเดี๋ยวกบสายป่าจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งภายในครับว่าข้างในจะสวยงามแล้วก็สายบุญจะหลายซ้ำไหนครับผมไปครับ
ชัยพร ท่านได้เมตตาเดินทางเข้าสู่ อุโบสถนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกครับที่กบสายป่าได้เข้ามาครับ โอ้เยอะมากครับ
นะครับ ในสำหรับช่วงนี้ก็ ผู้ที่จะมาร่วมนะครับบวชเนกขัมมะ ก็จับจองหาที่นั่งให้พร้อม นะครับอีกสักครู่ นะก็จะได้ ร่วมกัน อาราธนาศีลแปด นะ จะบอกว่าทำขั้นตอนให้มันเร็วที่สุด นะอาราธนาศีลแปดพร้อมกันไปเลย นะครับ นะจากนั้นก็จะได้นะอาราธนาธรรม นะโดยท่านเจ้าคุณ นะพระศรีวชิรโมลีนรองเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย นะครับจะได้เมตตาแสดงนะพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน นะครับนะจากนั้นก็จะเป็นการ นะอาราธนา นะพระปริตรนะครับนะเจริญพระพุทธมนต์ ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา หลังจากเจริญพุทธมนต์เสร็จตามกำหนดการ ยี่สิบนาฬิกาก็จะประกอบพิธีบวงสรวง นะครับหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะเป็น พิธีนะประกอบพิธีพุทธาภิเษกต่อนะครับ นะนี่คือ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านพระครูเกษม ศรีปาพรมนะครับให้เกียรติจุดเทียนฟังธรรม เรียนเชิญทุกท่านได้จุดเทียนนะครับ
นะผู้ ที่ร่วมบวชชีพราหมณ์ทุกท่านนะครับ มาตั้งใจ นะอาราธนาศีลแปดนะโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ มะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศิรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศิรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศิลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะพันเตทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรหมจริยาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรหมจริยาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมะละโภชนาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุขทัสสนะมารา หันทะวิเลปนะ
วิภูสนัทธาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วุจจาสยนะมหาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 พระมาจโรกาธิปติสาหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทะ รัตติขสัตตาปรชคณาติกาเทเมตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูอดุลปัญญาภรณ์ ที่ปรึกษาพุทธ ปัญจวีสติมังทินังวารวเสนปนะ จันทวโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปฏิภาณศาสนายุกาลคณนา สัลลเขต ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า
ดีครับ
เดือนธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาแตะโดนหรือเปล่าครับนี่ มาแตะโดนหรือเปล่าครับนี่ แม่นบ่
ตรงกับวันขึ้นสิบสามค่ำ เดือนอ้ายปีเถาะ พระพุทธศาสนายุกาล สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะโอจะ ปัญญาเวสตมังทนันติกติยเต อิโตปรัง สกจังธัมโมโสตโพ ติ บัดนี้ อยากรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ใน อริยธนกถา กถาที่ว่าด้วยพระธรรมเทศนา เพื่อน้อมนำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ ได้มีการจัดงาน มีประโยชน์ ซึ่งเราเรียกว่าธรรมสวนานิสงส์
อันอัน เอาเอาข้าวมโปมไหม
อานิสงส์แห่งการฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สิ่งใดได้ฟังแล้วยังไม่เข้าใจ เราก็จะเข้าใจ ทำความเห็นของตัวเองให้ตรง จิตใจของผู้ฟังก็ผ่องใสเหล่านี้เป็นต้น อานิสงส์เกิดจากการฟัง ก็เมื่อเราตั้งใจใส่ใจ ใน เรื่องที่เรากำลังฟังอยู่ในขณะนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเราเกิดปัญญา เกิดความรอบรู้ ในส่วนของ ที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่าปัญญาเกิดได้สามทาง เป็นใหญ่หนึ่งสุตมยปัญญา เกิดขึ้นเพราะเราได้ยินได้ฟัง เมื่อยินฟังแล้วก็จะเกิดเป็นพหูสูต เรียกว่าได้ยินได้ฟังได้ศึกษารู้เรียนมามาก ต่อมาก็เป็นจินตามยปัญญา ฟังแล้ว
ครับสวยแล้วครับแม่ครับทำนี่ก็โอเคแล้วครับสวยแล้วครับสวยแล้ว
ตรอง ใคร่ครวญ
และนี่ก็คือโรงท่านเขากีครับผม
โดยมีปัญญากำกับ
มามาจากบ้านมะเขือ
ธรรมนั้นก็ยังไม่
บ้านมะเขือนี่อยู่อยู่ไสครับบ้านมะเขือ
ที่เชื่อ
ฮะ
ทำให้โทษก็ได้
โอ้พระธาตุบางพวนพระธาตุบางพวน
โดยที่เราจะต้องไตร่ตรองด้วยปัญญากำกับ
อ๋อครับผม
จึงจะเป็นความเชื่อที่ ประกอบไปด้วยปัญญาเช่น
เป็นตาเสียอยู่แล้วครับเพราะว่าผู้ปั้นเขาจีมีแต่ผู้งามๆครับผม
ที่เกิดจากการ
อ๋อครับผมเขาจีนี่แซ่บแน่นอนเลยนะครับเนี่ยเบื้องล่างนี่
คิด
<laughs>
แต่อันไหนล่ะจะสำคัญมากกว่ากัน อย่างเช่นการให้ทรัพย์เป็นทาน กับการให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเนี่ยอันไหน มีค่าหรือ มีอานิสงส์มากกว่ากัน แต่พระพุทธองค์ท่านตรัสเป็นภาษิตรับรองว่า สัพพะครูบาอาจารย์ ได้ให้ ธรรมะเป็นทาน นอกจากจะกล่าวว่าธรรมคือ คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังแฝงไปด้วยองค์ความรู้ต่างๆที่บอก ที่วรยะ วัดเทวีบ้านเทวี ชื่อวัดว่าเทวีวรยะ คือเจ้าอำเภอ
อันนี้อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
เทวี
อ๋อข้าวจี่ทอด
ตามลำดับก็เป็นที่ คงจะมีพระนางเทวี ได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่ตรงนี้ มีสีสง่าเป็นราศีอยู่ที่บ้านเทวี แล้วจากนั้นมา วัดเทวีแต่ว่ามีความสามัคคี ทั้งพลังทรัพย์ทั้งพลังคน นี่แหละคือศรัทธาทนัง ศรัทธาก็คือความเชื่อ เชื่อแล้วเกิดเป็นบุญเป็นกุศล เป็นพลังเกิดขึ้นรวมกัน จนทำให้โยมทั้งหลาย ได้สมาทานศีลแปด เป็นอัฐศีล แต่ถ้าเป็นอุโบสถหรือวันพระเราก็จะไม่เรียกอีกอย่าง